เออทำอะไร
เฮ้ย ไอคลิปสไปเดอร์เธอทำไมวิวเยอะจังอะ
เอาค่ามันแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วมันมีปะมีปะ
มีแต่ไม่ขายแล้ว
มีลูกค้าถาม
ฮะ เนี่ยติดอยู่ที่ตู้เนี่ยโคตรเท่เลยสไปเดอร์เนี่ย เนี่ยพาไปดูหน่อยดิเนี่ยเท่นะลูกค้าซื้อไป3ตัว
อยู่ไหน
ตรงไปเลยตรงไป บอกแล้วสไปเดอร์แมนกำลังมา
ยัง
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 เดี๋ยว
เฮ้ยเจอแล้วทุกคน นี่แต่น้องไม่มีจุกอ่ะ
มัน จุก
น้องมีแต่ตัวเหรอ
นี่มีจุกครับ
เฮ้ยอันนี้มีจุกอันนี้ครบอุ้ยน้องเหลือแต่สีเขียวแล้วลูกค้า น้องเหลืออยู่แค่นี้อ่ะ
อันนี้มีจุกอีกอะ
เออไม่มีจุกว่ะสองตัวเลย
จุกมันหายไปไหนวะ
ไม่มีจุกสองตัวมีจุกแค่ตัวเดียว มีตัวเดียว
มีจุกตัวเดียวเพราะตรงเนี้ยมันเหมือน เราเหมามาด้วยมันติดหน้าร้านคนอื่นมาแต่โคตรเท่เลย
ใช่ เผื่อใครสนใจหนึ่งตัว
อ่ะเผื่อใครสนใจตัวละ100ส่งฟรี
หุ้ยถูก
ถูกผมบอกผมขายถูกมากแล้วไม่มีแล้วมีอยู่แค่นี้นะครับมีจุกไปเอาตรงจุกตุ๊กตามาใส่ตรงนี้เอา นะครับตัวที่ไม่ถ้าไม่มีจุกนะมันไม่มีอ่ะมันไม่มีตรงสูญญากาศนะครับไปเอาตัวที่สูญญากาศตุ๊กตานะครับตุ๊กตาปลาโป่งอะไรเงี้ย
ขอให้ได้สักตัว
นะครับไปจัดไป